สตองพยายามทุกวิถีทางที่จะรักษาธุรกิจของตระกูลให้อยู่รอดจากหายนะของสงครามใหญ่ในช่วงที่นาซีเยอรมันเข้ายึดครองฝรั่งเศส ถึงขั้นยอมให้การสนับสนุนรัฐบาลระบอบวีชี รัฐบาลหุ่นเชิด ภายใต้การนำของนายพลฟิลิเป้เปแตง ในช่วงเวลาแห่งสงครามอันเลวร้าย ลุยวิตตองกลับมีร้านค้าอยู่ที่ชั้นล่างของโรงแรมอันสวยงาม อย่างโฮเทลดูพาร์คในเมืองวีชีไม่ไกลจากที่ทำการของนายพลเปแตง ในขณะที่ร้านค้าอื่นๆ ปิดตัวลงกันหมด โดยโฆษกของบริษัท แอล วี เอ็ม เอช บริษัทแม่ของลุยวิตตองในปัจจุบัน ได้ออกมากล่าว ภายหลังจากที่หนังสือเล่มนี้ออกวางจำหน่ายว่า เรื่องนี้คือประวัติศาสตร์สมัยโบราณ หนังสือเล่มนี้ครอบคลุมช่วงเวลาที่ดำเนินกิจการโดยครอบครัววิตตอง ซึ่งเป็นเวลานานมากแล้ว ก่อนที่ลุยวิตตองจะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของ แอล วี เอ็ม เอช บริษัทซึ่งมีความหลากหลาย อดทน และเป็นทุกอย่างอย่างที่บริษัทสมัยใหม่ควรจะเป็น ซึ่งทางบริษัทก็ไม่ได้ปฏิเสธข้อเท็จจริงนี้